สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับ ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงกลางเดือน กุมภาพันธ์นะครับ ก็ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมี ต้นไม้นะครับที่ หลุดจองนะครับ จะนำมาเสนอให้กับ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับว่า ต้นไหนที่หลุดจองบ้างนะครับ ก็จะมีกลุ่มแรกนะครับเป็น บุษราคำนะครับ ฟูมินนะ มีอยู่สามกระถางนะครับ คือ อลูกค้าก็ จองไว้แต่สุดท้ายก็คือหลุดจองไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาดูกันว่า แต่ละต้นเป็นยังไงบ้างเนาะอันนี้เป็นฟูมินอย่างที่บอกนะครับ มีอยู่ ต้นใหญ่อยู่นะครับ ไปดูที่ ใต้โคนบ้างนะนี่ก็มีอยู่ห้าหน่อกำลังเปิดใบออกมา หลายใบแล้วนะครับ มีอยู่ห้าหน่อ ซึ่งใบล่างก็ดึงออกไปแล้วน่าจะสิบใบสิบเอ็ดใบได้ อันนี้ก็จะเป็น
พ่ออันนี้มันขาด
ห้าต่อห้าหน่อที่
พ่ออันนี้มันขาด
ก็จะมีใบเริ่มไหม้นะครับ ตามสภาพอากาศที่แห้งนะครับ ในฤดู หนาวอากาศแห้งมากเลยนะครับ แต่ ฟูมินสวยมากๆครับนะตัวนี้ครับ ก็ ราคา ที่ จองก็ราคา
นี่มันใบอยู่
ห้าพัน นะครับ ก็วันนี้ นำเสนอเลยราคาอยู่ที่ สี่พัน และก็ค่าส่งนั้น สามร้อยบาทนะครับ ส่งแบบตะกร้าสำหรับต้นนี้ นะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับ ไปดูต้นที่สองครับ ต้นนี้เลย ต้นนี้ครับ ต้นนี้อ่าต้นนี้มีอยู่ สิบ ใบสิบใบ สีกำลังแดงสดสดกว่าทุกต้นนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ สดกว่าทุกต้นนี่คือใบ ใหม่ล่าสุดนะครับ กำลังสวยนะมีสิบเอ็ดใบ สิบใบสิบเอ็ดใบนะครับ ก็กำลังตั้งฟอร์มนะอันนี้ก็ ราคา สอง พัน สองร้อย นะครับ รวมส่ง อ่า
พ่ออันนี้ขนไม่ดีอ่ะ
อันนี้อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็ประมาณ สิบใบสิบเอ็ดใบ นะก็ราคาเดียวกัน สองพันสองร้อย หรือใครจะเหมาทั้งสามต้น ก็ได้นะครับสามต้นนี้ นะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เป็นชุดแรกที่หลุดจองไปนะครับ เผื่อใครสนใจตามหาบุษราคัมอยู่นะครับ อ่า ก็จะเป็นมอนมิ้นนะครับมอนมิ้น อ่า ก็มีต้นนี้ไซส์เล็กๆนะครับเล็กๆต้นนี้ อันนี้ก็ ราคา อ่า สามพัน รวมส่งครับ หนึ่งต้น มีต้นไหนอีก ตัวนี้ใบเก่าอันนี้ใบใบใหม่ออกมานะครับตัวนี้ยัง รอแทงใหม่มีหนึ่งต้นนะครับ อ่า ต้นนี้อ่าต้นนี้นี่คือใบใหม่นะครับ ด่างน้อยๆแบบนี้นะครับก็เอาราคา สามพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ สามพันห้าร้อย มีอยู่ห้าใบ อ่าอีกกระถางหนึ่ง ถางนี้ครับอันนี้ ก็ราคา สาม สามพันนะครับมีสองใบ มอนมิ้น นะ หรือ อันนี้ รอยกยอดแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นกวักครับกวัก ด่างเหลือง อ่าต้นนี้นะครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบรวมส่งครับกระถางนี้ครับ ต้นอื่นๆครับ ต้นนี้อ่า มีเขียวกับด่าง นะครับอันนี้ก็ ไป ร้อย ร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับร้อยห้าสิบรวมส่ง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับร้อยห้าสิบรวมส่งเป็นด่างน้อย ต้นนี้อ่าต้นนี้ ก็ สามร้อยเก้าสิบนะครับ ต้นนี้ก็ เพิ่งเปลี่ยนกระถางให้นะครับ อ่าอันนี้ก็น่าจะยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ อ่าถ้าเกิดใครรับสภาพได้นะครับ ก็ราคาสามร้อยเก้าสิบบาท สวยนะครับ อันนี้เป็นด่างเหลืองครับ ส่วนดำด่างครับดำด่างก็ มีกิ่งนี้ครับตัดสดสามใบ ครับ กิ่งนี้ครับ นะเล็กๆเล็กๆน่าจะน่าจะยังไม่เหมาะหรอกครับอันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน นะไปดูต้นอื่นต่อ ชุด นี้นะครับด่างเหลืองอันนี้กำลังสวย นี่นะครับ กำลังเปิดออกมา ด่าง สวยอันนี้ขอ สี่ร้อย เก้าสิบบาทนะครับ กระถางนี้ อันนี้แบบเล็กๆเล็กๆหน่อใหม่กำลังมาแบบนี้นะครับ นี้ขอราคา สามร้อยแล้วกันนะครับสามร้อย รวมส่ง อ่านี่ก็เป็น ด่างเหลืองนะครับนี่กอใหญ่ของด่างเหลือง ครับหน่อใหม่ก็กำลังมา ฝั่งนี้เป็นเผือก ออกใบเผือกนะและส่วนใหญ่ฝั่งนี้ออกด่างนะครับ กระถางนี้ ต้องรอดูนะครับ กระถางนี้ออกมาอันนี้น่าจะเผือก ครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับกวักมรกตด่างเหลือง ส่วน แคระนะครับแคระ แคระด่างมี กระถางนี้ครับ ตัดสดสำหรับกิ่งนี้มีอยู่ หกใบนะครับมีอยู่หกใบ ก็ ตัดสดก็ ขอราคา ห้าพันแล้วกันนะครับกิ่งนี้นะครับ หกใบ ห้าพันบาท นะ อันอื่นๆยังไม่สวยครับยังไม่สวย นะก็มี ประมาณนี้ครับ กลุ่มนี้ก็เป็นดำยอดทองก็ ยัง ไม่ได้เปิดใบเลยนะครับเพิ่งชำไปไม่นาน ส่วนตัวนี้ครับเป็น ดำ ด่างยอดทองครับ นี่นะครับ มีออกมาใบเผือกสองมี ดำหนึ่ง นะก็ต้องรอดูว่ามันจะ สวยหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็เป็นใบของ ชุดนี้ก็ตัดออกมาจากกิ่งเมื่อกี้นะครับ ด่าง เป็นดำด่างแล้วก็ยังมี แถบสี ของความด่างนะครับกลายเป็นเข้าสี silver ไปนะครับ อันนี้เป็นดำด่างยอดทองที่แยกกอนะครับ สี นะครับสีของชุดนี้คือ เขายังมีสีติดอยู่นะครับ ยังมีสีติดอยู่ไม่ได้กลืนดำ ไปหมดเลยนะครับ อย่างเช่นกระถางนี้ครับ นี่ก็คือดำด่างยอดทอง ก็ยังมีสี นี่คือใบเก่านะครับยังมีสีม่วงติดอยู่ อันนี้ก็เช่นกัน ก็ยังมี ติดสีอยู่ส่วนกระถางนี้ครับนี่คือมีเห็นใบมีสีแล้วนะครับแต่ ไม่นานเลยนะครับเข้ากลืนสีดำหมดเลยสำหรับกระถางนี้ นะครับนอกนั้นก็ยังเป็นสีอยู่มีถางหนึ่งอ่ะ นี่นะครับนี่ตัวอย่าง อันนี้เป็นดำด่างยอดทองนะครับจะสังเกตว่าใบยังมีสี silver อยู่นะครับอันนี้ก็ด่าง อ่า ก็จะแยก กอออกมานะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นดำฝั่งหนึ่งก็จะเป็นด่างใครสนใจกระถางนี้ก็ ราคา อ่า สัก สี่พันห้าร้อย แล้วกันอ่าอย่างนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับอยากแนะนำสำหรับคนที่อยากจะสะสม กวักมรกตนะครับถ้าเป็นไปได้อะ อ่ะเลือก กระถางที่ เห็นใบด่างแล้วดีกว่านะครับนะหลายคนที่ เห็นว่าราคาใบที่ ราคาถูกนะครับคำว่าถูกนี้ก็ใบละ หกเจ็ดร้อยละ นะครับ เอาไปชำแล้ว โอกาสที่จะออกมาด่างนี้ก็มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็มีที่ ด่าง กับไม่ด่างแล้วก็ มีเผือกด้วยนะครับ มีเผือกด้วยเพราะฉะนั้น ราคาของกวักมรกตสายพันธุ์ต่างๆจึงมีความ ก็ยังทรงตัวอยู่นะครับราคาก็ปรับลดลงมาพอสมควรแต่ นะ ยังมีราคาสูงเมื่อเทียบกับต้นอื่นๆในท้องตลาดที่เขาปรับลดกันเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ อ่า กวักมรกตนะครับนะถ้าเกิดใครได้เลี้ยงนี่จะรู้ว่าโอ้โหเลี้ยงยากกว่าจะได้เป็นกอออกมาต้องใช้เวลาเป็นปีสองปีเลยแล้วก็อีกอย่างคือจะให้ด่างสวยๆเหมือนกับกิ่งที่ชำนะครับโอกาสนั้นมีไม่มากนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะครับมีเช่นเดียวกันอันนี้ก็ เรียกว่าแล้วแต่ บุพเพวาสนาของแต่ละท่านนะครับนี่อย่างดูกอนี้นะครับตัวนี้คือด่าง นะก่อนหน้านี้คือด่างเหมือนกันนะครับแต่แทงออกมาใบกิ่งนี้คือออกมาเขียวนะครับความนิ่งก็จะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ เลือกกระถางที่ เรียกว่าโผล่ออกมาด่างเลยดีกว่านะครับถ้าโผล่ออกมาด่างแล้วโอกาสที่จะด่างต่อๆไปนี้มีสูงเลยนะครับสำหรับกวักมรกต อ่ะก็ คงจะมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มา อ่า ทักทายกันในช่วงก่อนถึงวาเลนไทน์ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุข สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับเฮงเฮงรวยรวยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ